กลายเป็นประโยคที่กำลังฮิตใน TikTok ในขณะนี้สำหรับคำพูดที่ว่า ไอ้เราก็เท่ซะด้วย ซึ่งมีที่มาจาก เก้า จิรายุ Retrospect ซึ่งประโยคเต็มๆระบุไว้ว่า ไอ้เราก็เท่ซะด้วยคราวนี้ลำบากว้าวุ่นเลย บางทีแบบไปเจอสาวสวยๆมากรี๊ดกราดอะไรอย่างนี้ เธอจะเผลอใจบ้างไหม เขาก็มีถามเราเราก็บอกว่าไม่เราไม่สนใจอยู่แล้ว เธอทำให้ผู้หญิงหลายคน บนโลกนี้สวยน้อยลง โดยคำพูดนี้มาจากที่นักข่าวสัมภาษณ์ความสัมพันธ์ระหว่างแฟนสาว วี วิโอเลตซึ่งประโยคนี้หล่อมากๆ ทำให้ชาวเน็ตเอาไปโคเวอร์กันอย่างแพร่หลาย เพราะใครๆก็อยากจะเท่แบบนี้บ้างนั่นเอง กลายเป็นประโยคที่กำลังฮิตใน TikTok ในขณะนี้สำหรับคำพูดที่ว่า ไอ้เราก็เท่ซะด้วย ซึ่งมีที่มาจาก เก้า จิรายุ Retrospect ซึ่งประโยคเต็มๆระบุไว้ว่า ไอ้เราก็เท่ซะด้วยคราวนี้ลำบากว้าวุ่นเลย บางทีแบบไปเจอสาวสวยๆมากรี๊ดกราดอะไรอย่างนี้ เธอจะเผลอใจบ้างไหม เขาก็มีถามเราเราก็บอกว่าไม่เราไม่สนใจอยู่แล้ว เธอทำให้ผู้หญิงหลายคน บนโลกนี้สวยน้อยลง โดยคำพูดนี้มาจากที่นักข่าวสัมภาษณ์ความสัมพันธ์ระหว่างแฟนสาว วี วิโอเลตซึ่งประโยคนี้หล่อมากๆ ทำให้ชาวเน็ตเอาไปโคเวอร์กันอย่างแพร่หลาย เพราะใครๆก็อยากจะเท่แบบนี้บ้างนั่นเอง